Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm
สะพานแห่งความสุข หิวพี่น้องคะ
อย่างละหน่อย เนาะเอาอย่างละหน่อยใส่เป้ไว้เรียบร้อยแล้วบ่ทันได้คัดเลือกดอกเดี๋ยวว่าจะไปเก็บผักพอมาทางนี้แล้วก็สิไปอัน ตั้งกล้องสูงบ่ได้แล้วพี่น้องมันล่ม
ผัดอันเห็ดผึ้งหวานกับไข่ใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูสับนำเนาะเครื่องปรุงก็เนาะ จักหน่อยให้มีรสชาติ เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยไปรุ่นต่อไว้เดี๋ยวสิพาเก็บหยังแหน่มื้อนี้ เขาอิ่มแล้วก็ส่องเบิ่งของกินผักค่ะพี่น้องค่ะผักเห็นแล้วผัก ออกแล้วบ่ นี่ผักกาดน้ำ อยู่ในน้ำค่ะพี่น้องค่ะอยู่ติดคลอง ในน้ำก็มีแต่ว่าน้ำมันหน่อยเนาะค่ะ ว่าก็เห็นนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ แต่กี้ก็บ่เห็นมื้อนี้เนาะ แตกแล้วค่ะแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วโอ้ยแต่มันยังบ่หลายเนาะค่ะ เดี๋ยวยังบ่ทันเก็บแล้วค่ะนี่ ผักกาดน้ำ ไปฟังทั้งพูดหุ่นอุ้ยพี่น้องค่ะเห็นบ่ ว่าน่ะ งามๆ ชนิดนี้ก็ยังบ่เคยเก็บไปกินเด้อพี่น้องค่ะ ศึกษาอยู่อ่านหนังสือ หลายเล่มพ่อหลากหลายชนิดอยู่ค่ะ พ่อชนิดใดก็สิถ่ายคลิปไว้ก่อนล่ะค่ะว่ามันกินได้ เนาะค่ะนี่ จะสิก็ไปแคปรูปไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะว่านำบ่ โอ้ยเราก็ไปหาซื้อมัน ลง ผักชนิดนี้ แต่ปีแรกๆฟัง SL ศึกษาเก็บ นี่ กินได้นะคะ เขาสิมีกลิ่นหอมเฉพาะโตเลย หินๆแบบใดบอกบ่ถูกดอก นี่ เดี๋ยวจักหน่อยมันเป็นล่ำขึ้นมาเนาะฮักเปาะเปาะเปาะเนาะ นี่ค่ะ กินได้นะคะ เดี๋ยวเก็บไปกินแล้ว หลายขึ้นน้ำสายน้ำเนี่ยพี่น้องคะผลยาวไปยาวไปเนาะค่ะ หลาย แต่ถ้าผู้มากค่ะผู้ใดสนใจก็เก็บได้นะคะกินได้ค่ะในหนังสือเขาบอกอยู่ เดี๋ยวเคยเก็บไปกินแล้วค่ะ
เบิ่งเขามาแต่งทางนะเขาสิมาตัดให้เป็นทางเอาหลอดเอาหลอดเอาหลอดไว้แต่ละจุดเนาะค่ะนี่มันมีทางยาง ครับ เอาไปเบิ่งผักแสบผักนัวเฮาอีกชนิดนึงมันยังมีให้เก็บจะกำบ่
เอา
ไปกันเลย
หอดมองแล้วพี่น้องคะ โอ้ยยาว คุณค่ะ เดี๋ยวเก็บจะกำกันเนาะพี่น้องคะนี่ไหม คันฝนตกมาแห้งขี้อวบได้นี่ ฝนบ่ตกค่ะพี่น้องนี่ห้อยเดินเอเดวย่างนี่เห็นบ่ มันโผล่หญ้าขึ้นมานี่ เก็บแล้วค่ะพี่น้องคะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บกองไว้ เดี๋ยววางเปกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ นี่ขึ้นแซมก็ดอกไม้เด้อพี่น้องคะเห็นบ่ ขึ้นอยู่น้ำกันเลย ผู้ใด พัดซิม เบิ่งเทรสชาติมันสิออกไปทั้ง ผักกระเฉด ผักกระเฉดไฟแดงเนาะ โอ้ยอันนี้คือเป็นจังซี่เนี่ย ขอดงามๆเลยโอ้ยเอา เสียงมอเตอร์เวย์กับปานนั้นเนาะเอา นี่ค่ะ สวยๆงามๆไฟอาวิบของเราก็ได้เก็บอยู่ เอา กินเขาแล้วก็ลุยต่อเนาะ ต้นนี้ล่ะ เงาเป็นเงาพี่น้องคะเงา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  อู้นี่นี่นี่ เห็นบ่คะกันฝนตกมาเนาะที่แตกมาเนี่ยนี่น้อยๆเบี้ยๆนี่แต่ว่านี่ เอาก่อนนี่เนาะ นี่ค่ะ กอด มันเป็นเงาค่ะเอเดลต้อง หามุม กล้อง อ่อนๆเนาะ โอ้ ต้องอยู่คนละทางกับมุม นี่ค่ะ มันกรอบเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้กันฝนตกมากนี่เนาะยังจีแตกลายเนาะ เบียร์น้อยๆก็มีอยู่เด้พี่น้องกันฝนตกมา ที่ได้เก็บอีกอยู่เด้เนาะ มาทางเป็นทางอุลูดไปเบิดแล้ว เห็นไหมคะ นี่ แก่แล้วบ่เอาหรอกเนาะอันนี้แก่แล้วไว้ทำพันธุ์ซะ เฮ้ย นี่ค่ะ หาวอ่อนๆมันค่ะอันนี้ก็แก่แล้ว จะเผาเบื่อเด้อค่ะเพราะว่าบ่ทันได้ไปหาผักตัวอื่นทางไกลเนาะ ต้องรอคุณสามีเขาว่างพาไปก่อนตอนนี้ก็หาเก็บผักแถวบ้านก่อนเนาะ ย่างไก่แน่ก็ย่ามันเถาะ เนาะพอได้มีคลิปมาฝากพี่น้องไหม คิดฮอดป่าคิดฮอดโคก เนาะค่ะ เกี่ยเขา อ่อนๆกำลังแตกมากค่ะ เขาบ่ได้ฝน เห็นบ่ หักเอาอ่อนๆพี่น้องค่ะเดี๋ยวก่อน เนี่ยมันยังเบียดหน่อยอยู่อันนี้ได้อยู่นี่ เอาค่ะเป็นบ่ สะท้อนแสง แดดดีให้พี่น้องค่ะ อ่อนๆน่ะกินแซ่บไปพัดเนาะ ยังบ่ทันได้ลวกจิ้มป่นจิ้มเจียวได้พี่น้องค่ะ พัดอยู่คือเก่าล่ะ บ่สั่นก็ ใส่ ร่วมกับ อัน เวลาต้มก๋วยเตี๋ยวกินกับเทศเป็นผักใส่เนาะค่ะ งามๆเลย น้องเห็นน้ำบ่อสะท้อนแสงเด้อค่ะ กำลังโผล่แบบนี้ ไฟเอาวีบ ผักไฟเอาวีบ สะท้อนแสง เห็นบ่ค่ะเนี่ย ห้อยเดี๋ยวยาง กำลังโผล่แดงๆอยู่พี่น้องเห็นน้ำบ่ คุณ ดุดเอา ตั้งกล้องไว้พี่น้องก็บ่เห็นน้ำเนาะว่าเดี๋ยวเก็บอีหยัง โอ้ข้างในก็มี แต่ว่าบ่เข้าไปเอาเด้อ เนาะ เอาพ่อไปกินค่ะพี่น้องค่ะ แล้วรอบมันออกมาใหม่เนาะ มันเป็นเงา ค่ะโอ้ยหมามุย คันเอาต้นนี้นะหมามุยปักแท้ๆนี่ บ่ได้ซ่อนถุงมือ พอจะอย่าตอดกันเด้อ นี่อ่อนๆนี่พี่น้องคะ อ่อนๆ รัวๆ งามๆเลย เนาะ โอ้ย ม่วนอีกแล้ว เนาะ นี่ค่ะ อันใดยังน้อยอยู่ นั่นบ่ได้ก็บ่เอาเด้พี่น้อง เอานี่เด้ ให้เหยียบแล้วมั่งมัน บูบี้เบิด นี่ค่ะ นี่ให้เดี๋ยวเก็บไปทุกคนเนาะ อันใดบ่ทันได้โผล่ยาวก็บ่ทันได้เก็บ มันยาวออกมาหน่อยมันก็สิแตกยอดหรอไหม นี่ค่ะ หลายยอดด้วย 3-4 ยอดเนาะ อวยค่ะ แถวนี้เละเบิดละ เนาะ สวย สวยงามมากเลย แนะนำรุ่นนี้แหละแซ่บเวอร์ค่ะ แดงๆเนี่ย เนาะ นี่ สวยงาม ไฟอาวี เงือดไหลเก็บลืมสตาร์ทกล้อง <laughs> ใส่ไปก่อน เก็บเสยเก็บเสย ต้องระวังได้เนี่ยมามุยตอดตอด ขออนุญาต ยอดสวยๆงามๆ วัวลัว วัวลัว พี่น้องขา ผ่านมากก็เก็บตัว หาบ่ได้มาง่าย พี่น้องค่ะ เบิ่งมันดันขึ้น หักจ้อยหักหักหัก โอ้ยหักเลยพี่น้องค่ะ มันกรอบหลายเห็นบ่ ใส่ถุงนี่คือเก่าละ เปลือก มัน ต้นไม้เก่ามันหนาอยู่ค่ะ มันพยายามขึ้นมาเนาะ ต้นใหญ่ก็มีเลยต้นแก่มัน เออ เห็นบ่คะ เก็บไปทางนี้มันก็บ่สะท้อนแสง ก็บ่เป็นเงาล่ะเนาะ หลายยอดอยู่นี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้ายอดตรงนี้เนาะ หกยอดพูดละหลายยอดอยู่โอ้ยขันแห้งแบกไปแห้งหลายก็เก่า คน เอา สันๆนึงกับบานหรอไหมมันเพราะว่ามันร้อนเนาะมันร้อนมันบ่หนาวกันอากาศเย็นน่ะมันสิแบบว่าทั้งอวบทั้ง อ้วนเนาะ ว่าน้ำบ่พี่น้อง เป็นจุกจุกจุกอยู่ อันใดเอาบ่ได้ก็ปล่อยมันเนาะ มาเด้อ FC มาเก็บผักไฟอวีบกับ SL มาเด้อ มี FC คอมเมนต์มาเอาไว้ให้เก็บน้ำนี้มาสั่นว่า <laughs> มาเด้อมาเด้อ มันยังออกอยู่เรื่อยๆขันฝนมากก็สิออกอยู่เนาะเบี้ยน้อยๆก็ยังมีอยู่ เนาะแต่ว่าเบื้องต้นนี่ เบิ่ง บักยางใหญ่เลยนี่ เห็นบ่คะ ยังใหญ่ยังยาว ไม่แก่แล้วเด้นี่ พอในเบิ่งนี่ ลายใส่มันก็ยาวออกมาเรื่อยเนาะ นี่ อยู่กับผักนี่โอ้ยหัวดูด หัวก็ตามง่าไม้เด้อพี่น้อง มุยตอดไหมพี่น้อง เอานี่แหละ งามๆเนี่ย เห็นบ่ ถอยหลังก่อนเดี๋ยว ย่างก็จะเหยียบด้วยพี่น้องเพราะมันสีแดงไหม เนี่ยอยากได้รุ่นเนี้ย อันนี้แก่แล้ว อันนี้บ่เอาเนาะ เอาอันนี้ นี่ พี่น้องคะ สองยอด เห็นน้ำบ่ อวบๆเลย นี่ อวบๆอึมๆก็เอาไว้ก่อน ลำสวยๆงามๆเนี่ย เนาะ โอ้ย หวานว่าเก็บ หน่อไม้ฝรั่งบ่ น้อยๆกำลังออกมากับมี โอ้ทำผลแก เนาะ ดูในเหอะบ่เอาค่ะ เพราะว่า หาเก็บแต่พอแถวนี้กับพ่อได้กินอยู่ไหม เนาะ ไปดูดยังคักกระโดดแท้โอ้ยถุงก็อยู่ไก่บ่ทีนี้เต็มมือแล้วพี่น้อง เอา ขอว่างมานี่ก็เนาะ เอาจุ่มนี่กันพี่น้อง นี่ นี่จักต้นนี่ หนึ่งสองสาม สี่หาต้นเนาะ คิดว่านะ เดี๋ยวนำบ่ สะท้อนแสงกระทนดูเอาพี่น้องค่ะ เอา ผักเจอแดดเหี่ยว หลายอยู่เด้พี่น้อง ถ้าสิเก็บ พุ่น เยอะแยะ พุ่น ตอดเข้าไปอีกนิดกระชิดเข้าไปอีกหน่อยสิโอ้โห พุ่นอวบอวบ อึมอึม แต่ว่า อันอวบอวบอึมอึมอยู่ในหมามุยนี่ล่ะ พี่น้องคะ <laughs> อยากได้ได้พอดีนี่ <laughs> นี่ เดี๋ยวเอามือก็ไปเอา นี่ ของดีมีให้เราเก็บ โอ้ย ผักปลอดสารพิษก็แซ่บน่วงสิล่ะพี่น้อง เก็บก็ยากเลย เนาะ เอาจมอีกคือเก่าเฮ้ย บ่ได้ใส่ไมโครโฟนนั่นนี่เสียงเบาขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องคะ เพราะว่าถือกล้องเก็บอยู่แล้วไหม เนาะ เดี๋ยวไปปรับเสียงเอาเหรอ ห่อแดงๆหลายๆพี่น้องคะแต่ว่ามันสีน้ำตาลพี่น้องก็สิบ่เห็นน้ำดอกนอกจาก ที่เห็นมือเดี๋ยวเก็บขึ้นมานี่เนาะ พูดอีกหลายยอดดู เห็นบ่คะ รุดไปทางใดล่ะอุ้ย เดี๋ยว พาพี่น้องหากัน ตามที่ต้นนี่ก็เนี่ยเห็นบ่คะ สวยงามอลังการอุ้ย ถอน ถอนก็บ่ขาดดอกเอ้ยบ่ขึ้นมาดอกขาดปัดปัดเลยพี่น้อง นี่ โอ้ เอา ต่อต่อต่อ เหยียบลงไปนี่ เห็นบ่ค่ะ เหยียบกระพานนั่น เอา ไปโตนมัน โอ้ยนั่ง เอาหมูเอาไทยเนาะ มือดูดเอา พูดอีกหลายต้นอยู่ เอา ในปลาหมามุย โอ้ นี่ค่ะ อันนี้คือจ้อยค่ะ จ้อยก็เอามันอ่อนอยู่เนาะ มันบวบไหม เป็นมาแข้งมือกันเนาะ ไม่ค่ะ โอ้ไม่แทงมือ เอานี่เหอะนี่ เอานี่เหอะสิออกไปได้นี่ แต่ว่าสิพ่อเด้ พี่น้องว่าน้ำบ่พ่อบ่ มันได้เก็บแล้วมันบ่อยากพ่อได้นี่ ตัวสิฮอดบ้านนี่ ไกลเติบเด้ ย่างเมื่อย มื้อนี้ออกแต่เช้ามาเบิดมือแล้วไปอ่านหนังสือมาเนาะ โอ้ยเจ็บมือค่ะเลือดไหลบ่เนาะนี่เนาะ เจอตอไม้ตำมือ นี่ค่ะ อุ้ยงาม ไฟอาบีบของเราก็งามงามพี่น้องคะเอา หักเอารถนี่ โอ้เจ็บมือ เจ็บมือเด้พี่น้องคะ โอ้ยนอนนี่ไหมบ่เอาดอก มันอยู่เลิกพี่น้องคะ มุนอุยปุยวัดละแถวนี่ไม่กับปักมือ อยากได้สองสามยอดเลยละมันอ้วน อีกยอดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ็บมือเจ็บมือพี่น้องค่ะนี่ ได้ประมาณ พัดหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ หอบมือนึงพอดีหน่อยๆเนาะ เจ็บมือ เฮ้ย อดมาได้เอาจัก ยอดเนี่ย <laughs> ทั้งคันทั้งเจ็บมือละพี่น้องคะแต่ว่าหมองนี้มันเลิกไหม เลิกทั้งหมาหมุยทั้ง หญ้า เอาอีกจักหน่อยเขาเพราะว่า มันสิแก่เนาะนี่ ลำมันโอ้ยมันอยู่เลิกไหม เป็นหญ้าต้นเก่ามันเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่เนาะมันต้องแหวกลงไปไหม พูดอ่ะขึ้นบ่ได้ก็มีไหม เนาะ อวบอวบ โอ้ยอวบอวบ ค้อนก็บ่อยากรุดขึ้นมา หักเลยนี่ คันพร้อมพี่น้องคะ นี่ต้น ใหญ่เขา งามๆเลยต้น เอา ต้นนี้ก็งามเลยเงาเงาเงาอีกอะ อ้วน อ้วนบึก อ้วนบึก นี่ โอ้ยพายเป ว่าสิไปไหมพายเปเด้พี่น้องคะ <laughs> ถ้าพี่น้องเก็บอีกจักหน่อย ไปต่อ ขันบ่เมื่อยบ่เศร้าเนาะคนเฮา เก็บก็ต้องลำเบิ้งดีๆแล้วพี่น้องมันสองอย่างเนี่ยอยู่นำกันเนี่ย เนาะ อันนึงดอกไม้ ก็ละ นี่ไหม ต้นนี่ไหม อวบบ่ แหวกเด้ อุ้ย อวบ ยางอวบเลย อ้าวกล่องไปทางมือคนก็ไปเก็บอีกต้นหนึ่ง คักหลาย เอาพอแล้ว เรียกคนอื่นเขาเก็บนะ <laughs> นี่ค่ะ เพิ่มอีก เฮ้ย ใส่ถุงกันค่ะ ไปต่อค่ะ ถุงมือบ่ได้ใส่ยาง จุ่มจุ่ม เก็บดอกฟันสิงโตเด้อพี่น้อง ดอกฟันสิงโต เอาเก็บดอกตุ่มๆ ไปแกงอ่อมไก่ นั่นสิลวกจิ้มป่นจิ้มแจ่วก็ได้เบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ มันเป็นอย่างต้องใส่ถุงมือ ดอกบานบ่เอาเด้ดอกบานต้อง เอาไป ตากแดดทำชาเนาะค่ะ ตากแดดทำชากิน โอ้ยเบิ่ง ตุ้ย 3-4 ดอกอยู่น้ำกันโลด ม่วนเอา งาม เอาอย่างละน้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว เลือกเอาเนาะ เลือกเอาตุ่มๆมัน ทั้งเกียบานกับสิติดมานำแน่เด้อยามันเด้อ เนาะ ค่ะ ที่เข้าบ้านแล้วค่ะอันไป ย่างเลาะหาอันหญ้าหวาน บ่มี บ่ได้เพิ่มเนาะค่ะ บ่ได้เพิ่มเขาก็เอาอย่างอื่นนี่แหละ โอ้ยเบิ่งก่อนนี่พี่น้องค่ะ อุ้ย ขออนุญาตจ้ะ โปโปโหลด ดึง ดอกหญ้าฟันสิงโตเป็นสมุนไพรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สรรพคุณมากมาย กินได้ค่ะ เนาะ หอดเนิ่นไก่บ้านแล้วค่ะหมองนั่งเล่นนั่งพักนั่งเศร้ามีแห้งเนาะค่ะนั่งกินน้ำค่ะ เมื่อยสิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวก็สิปิดคลิปซับนี้เนาะค่ะ แต่พักย่างแน่ก็ไปรุ่นในคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในเป้ค่ะ <laughs> อยู่ในเป้ล่ะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้องค่ะรัวๆรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจ หาถ่ายคำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องค่ะแดดช่องค่ะแดดดีให้หลายโอ้ยอยากขึ้นไปนั่งทั้งเนินกับเมื่อยขาค่ะปวดเมื่อยขาแล้วค่ะก็ขออนุญาตจบคลิปแล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ปั๊บขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังสมปรารถนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแดดส่องลูกตา <laughs> ไปละค่ะ ฮอดบ้านแล้วก็ล้างผักใส่ถาดค่ะ ถาดมันล้นก็ใส่บ่ครบทุกอย่างเด้อค่ะ ใส่อย่างละหน่อยนิดให้พี่น้องเบิ่งว่าเอ๊ะเอาได้มาจักอย่างพี่น้องคะ ลองมาทายกันดูทั้งหมดกี่อย่างนะคะ ข้าว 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 พี่น้องคะ เป็นผักอีหยังแน่ล่ะ มาทายกันเด้อ มาเบิ่งไว้แล้วเก็บผักได้จักชนิดพี่น้อง ไม่บอกให้ลุ้นเองเอ้ย คนละชนิด หาซื้อพ้อสิลงไปตอนเก็บเลยเด้อ ในคลิปเด้อค่ะพี่น้องคะ